วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ โครงการแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศภูฝอยลม อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี นายรัฐนินทร์ ถิรศิรเศรษฐ์ ประธานชมรมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี พร้อมสมาชิกของชมรม ผู้สื่อข่าวทีวีและหนังสือพิมพ์ ได้ร่วมกันทำการมอบเครื่องมืออุปกรณ์การทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่า ให้กับนายพิชัยวัชรพงษ์ไพบูลย์ หัวหน้าโครงการแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศภูฝอยลม โดยเนื่องในวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือวันนักข่าว ได้ยึดถือกันมาทุกปี ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระชนมพรรษาครบรอบ หกสิบ พรรษา นายพิชัยวัชรพงษ์ไพบูลย์ หัวหน้าโครงการ ได้รับมอบเครื่องมืออุปกรณ์ทำแนวกันไฟป่าแล้ว และได้มอบต่อให้กับนายมานพ อุ่นเพ็ง หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าอุดรธานี และกล่าวว่า รู้สึกขอบคุณต่อชมรมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยว ที่เห็นความสำคัญของการป้องกันไฟป่า เนื่องจากว่าไฟป่ามีการไหม้ป่าและทำความเสียหายแก่แหล่งท่องเที่ยวและต้นน้ำที่สำคัญของจังหวัดแห่งหนึ่ง ดังนั้นทางชมรมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับทางราชการเอกชน มีตำรวจภูธรอุดรธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สถาบันพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานี เทศบาลนครอุดรธานี สโมสรโรตารี่บ้านเชียง บริษัท เอ พี พี ซี ผู้ดำเนินการโครงการเหมืองแร่โปแตสอุดรธานี ห้างหุ้นส่วนจำกัดอุดรกระจกรถยนต์ บริษัทอุดรพลาซ่า ศูนย์การค้ายูดีทาวน์ ได้ร่วมกันจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์การทำแนวป้องกันไฟป่า พร้อมกันนี้ทางสมาชิกชมรมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยว ร่วมกันกับนักศึกษาของสถาบันพละศึกษา วิทยาเขตอุดรธานี ทำกิจกรรมเป็นสาธารณประโยชน์ ด้วยการทำแนวกันไฟป่าเพื่ออนุรักษ์บริเวณแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ